กิมยิกนั่งเสียอะไรใกล้เซียวจีไก่กตีหงหอทิกทอไก่ลองอีกเก้าอีกเก้าต่อจีก็คองสารไล่อย่าสีห่อต่อทาเร่งเรงไล่อย่าสีห้อตุ้จีเตียวห่งวัดทองธรรมชาติยิบไหลจีเตียวโลยูกเกียเจ้าเชียงใหม่ นังเกียึบไหลจูง,งอเตะวัดทองธรรมชาติ แล้วจ e. ู <ga> ่เจอแจ่สารพัดช <al anyway. S 2> ่างเจอแจ่ตุ้ยหมิงจู่หอหูหนังเหียเชียแกสีลองไก่นั่งหอจิบกุเหียเชียไก่นั่งจิบเลยจีลงก็เชียเฉียวไปจู่หูหนังเหียเชีย 了这个物件，爱入去弄个，会些，会念好好些。 จอแท็กซี่จิบไหลาอาสิีเกียจิบไหลอูนอไกเมืองน่ะอูกแก่ไกตัวเมืองจิบไหลลงก่อ 了有加给大门咱大家下车直接加进去咱这个大门也是好好想为娘了就进来拢一大堆 เงี้ยจิบไหลลงเก้วหมาโจ้ต่อจีเกียเฮยรี่โผนางหงเอไปฮอจอยนี่เหลียว ที่ปลาเยาวเฮเจาะหันังบอยไปเยาวหวงแกงเขาเหาะเสีย ลองอีกเก้าอีกเก้าหิ้งใจจีก่อสือรีเก้าแงงนีงน่ยหโหนางเลยทิกทอหากเสียงอ่าอย่ามัางเก่งอุคอยกีง กะเกงอิ่วจูไลจีลงกาอกะอีไก่ลีสือนางขอดนาไอเลยส่งแกงปงอาม่าจะไก่เวจิกจัวจีกอไก่ลีสือนางหัวหี่เขาหงไหลส่งแกงแกงอาม่าจะไก่เวจิกจัวแต่บอดเนียกนาซีไอเลยเท่ยแกงดีจิวเต่ยไอะไรมึงจีกอลีสือนาง 大乌龟，这个是送糖，红啊，妈，有时候来听啊，红、啊啊啊啊啊啊 妈就来保护，给给生利好生大多糖，就是哈声，敬送夫妻平安富贵，阿妈保护，保护，保护。 นั лось, primo, meat, my my ่งลงจีก hey? ่อเหยอโอร้านอาหารหอเจี๊ยบเชีย์ไหลจีก่อเจี๊ยปึงชายเดี่ยวอห่วงแกงเฮอเสียเนียเงี้ยหอทิกทอเชีย์ไตแกลไหลจีก่อทิกทอหวงแกงวีเสียงเงี้ย ນັះះមៀម្ៅទៈប្រើម្បានរូវដល់ម្ាងទៅបាដ່់មอរូវដល់ម្រើម្រអូដល់នេះទៈ นั่งลงจีก่อหนังกยโกยไหลทิกทออูจุงหอก่วยคือราชวงศ์แล้วต่อราชวงศ์ดิวจุงหอคือไอคอนสยามแล้วต่อไอคอนสยามอย่าเสีหอจ่อไหลลงเหมียงจีปุงนังกยโกยไหลทิกทอควงแกงกองเงี้ยเช่ไตแกไหลลงจีก่อทิกทอ